ไป
เอาละครับเช้าวันรุ่งขึ้นแล้วครับ นี่กำลังจะมาหาข้าวกินตอนนี้ถึงอีกร้านหนึ่งแล้วอยู่ในตัวเมืองตราดนะ เข้ามาจะเจอแอดร้านนี้ก่อนร้านแรกเลยนะ นี่เดี๋ยวแพนให้ดูชื่อเกี๊ยวหนองบัวนี่ โอ้ย อ่ะเดี๋ยวเดินเข้ามาในร้านกัน ตากล้องก็เดินปาดหน้าทีมงานนะเดินปาดไปปาดมา สวัสดีครับ ได้ ขาย merchandise ด้วยนะ ใครมากินที่นี่ก็มาซื้อของกลับไปได้เลยนะ เปิดมากี่ปีแล้วครับพี่
ร้านอะเปิดมา50 กว่าปีแล้วครับ
อ๋อร้านนี้
แต่ถ้า renovate ร้านอาจจะประมาณ5
เปิดมา50 กว่าปีแล้วนะ
ปี
อ๋อ renovate ใหม่มาอีก5 ปีโอเคโอ้มีบะหมี่กั้งด้วยคนน่ากินไปหมดเลยอ่ะ
รถ
นี่ ดู นี่อ่ะ โอ้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ไม่
บะหมี่กั้ง คือจริงๆเขาเป็นร้านเก่าแก่นะแต่พอรุ่นที่2รุ่นที่3มาทำอะไรอย่างเงี้ยครับก็ปรับมาให้มันดูทันสมัยมากขึ้น นี่จานยักษ์อย่างนี้เลยพี่มีคนสั่งเป็นชั้นอย่างนี้จริงๆเหรอ
อันนี้จะเป็นเซตนะครับเหมือนเราแชร์กัน
ลองสักเช็ดหนึ่ง
โอ้โหไม่ไหวพี่ยัง
ไม่น้ำมัน
ไม่น่าหมด เอาอันที่พี่แนะนำดีกว่าครับ เอาบะหมี่แห้งเนี่ยแหละครับเป็นเส้นที่เขาทำเองนะครับอ๋อมีบะหมี่เย็นบะหมี่เย็นอย่างนี้เลยเหมือนญี่ปุ่นเลย
ใส่กั้งใช่ป่ะ บะหมี่เย็นใส่กั้ง
ไม่ใช่ครับบะหมี่เย็นจะเป็น
แล้วอยากกินเกี๊ยวปลาด้วยเห็นเกี๊ยวปลาน่ากินมากเลยมี3ดาวด้วยได้ครับเอาบะหมี่เย็นกับเกี๊ยวปลาแล้วกันครับการตกแต่งร้านก็คือทันสมัยนะครับยิงร่วมสมัยแล้วแหละคืออย่างที่เห็นเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับก็แบบ
มี
มีแอร์ผสมพัดลมนะร้านสวยงามมาถ่ายรูปได้สบายเลยนะครับแล้วก็แบบ
ทั่ว
เมนูอาหารเยอะแยะของกินเล่นยันของหลักนะนี่กินได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆการเดินทางก็ง่ายจอดรถหน้าร้านได้เลย แต่ทีมเราไปจอดแล้วไกลเลยอ๋อหยอกๆมาที่นี่ที่บอกว่าครบที่เดียวนะข้างบนเป็นร้านกาแฟนะ สวยงามเดี๋ยว
The second
ส่งรูปไปดูชื่อ The Second เราเต็งแหละ
เราเต็งชั้นสอง
<laughs> ชั้นสองชั้นสองเป็น specialty นะชัวร์ อ่ะโอ้เกี๊ยวโอ้เกี๊ยวปลาน่ากินอ่ะนี่ เป็นไง เอ็นมากกว่านี้ไม่ได้นะ <laughs> น้ำจิ้มจะหล่นลงไป
นี่ก็ตกแพงนะเลย
โอ้ กว้างเท่านี้ นี่มีเย็นมาก็มาแล้วนะมาเป็นเซตงี้ เป๊ะ ซึ่งปกติมีเย็นนะจริงๆเมื่อกี้นั่งฟังกับมากับพี่ในพื้นที่นะครับคือเขาเริ่มตั้งแต่รถเข็นป๊อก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 เลยนะแล้วก็พอกลายเป็นสามล้อเป็นรถเครื่องเสร็จแล้วก็ถึงมาเป็นร้านที่เป็นไม้จนตอนนี้ร้านเป็น สวยงามด้านหลังแบบนี้นะครับเมนูก็ปรับตามยุคสมัยไปด้วยนะครับ อ่ะหมี่เย็นทำจากหมี่ที่เนี่ยแหละ นี่
ข้าวกัน
นี่นะครับ ให้เราปรุงอันนี้ก่อนแล้วกัน
ลองโจ๊ก
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับครับ
แล้วก็คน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  เวลาใส่เสื้อขาวมาทีไรนะต้องมีอะไรที่เสี่ยงอย่างนี้ทุกที
มีแกงหมูกรอบต้มยำน้ำข้นครับ
โอ้มีบะหมี่หมูแดงหมูกรอบต้มยำน้ำข้นมาด้วย ผ่านมาทางนี้
เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบเป็ดย่าง
นี่ โอ้ มา
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เธอให้อย่าเสียงดังใช่ไหมให้ดูก่อนนะ
ลอง
เออพี่โอแล้ว
เป็นบะหมี่ใช้บะหมี่เหมือนบะหมี่เขาเองนะครับไม่ใช่บะหมี่แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ ตัวเข้าไปเต็มที่เกือบสำลัก บะหมี่เด้ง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 มากเลยอะเฮ้ย อันนี้ผมว่าเอามาแทนบะหมี่ญี่ปุ่นได้แบบไม่เขินเลยนะ เพราะว่ามันเด้งเด้งนุ่มๆนะครับแบบแล้วเส้นแบบ เนี่ย
ไม่ใช่อ๋อ
อร่อย อันต่อไปเกี๊ยวปลานะนี่ จุ่มลงไปในน้ำซุปแบบนี้ ในน้ำจิ้มแบบนี้ดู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  อร่อย อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
นี่ของฉัน
คือแต่ละอย่างก็ดูน่ากินมากเดี๋ยวไปกินก่อนใครแวะมาอย่างนี้ก็ลองมาดูเนี่ยกินแป๊บเดียวจะหมดจานละ ให้เมนูครบ ถ้วนเลยของกินเล่นก็เยอะ บะหมี่ เย็นตาโฟ
โกโก้ลูก
ข้าวเคิลโอ้โห วันนี้ขนมยังมีเรื่องเล่าเลยเนี่ย มะพร้าวนำมาจากเกาะกูด ความพิเศษคือเป็นมะพร้าวสองน้ำน้ำจืดและน้ำทะเล ซึ่งมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร โอ้โหอันนี้มีใส่สับปะรดเชื่อมด้วยอ่ะพี่มิตร แต่นี่ original มันมี story อย่างเงี้ยเห็นไหม นี่ไอติมมาแล้ว
จะ
นี
ได้ไปร้าน่อื่นไหมเนี่ย ไม่เอาเลิกงานแล้วอีก
เครื่องเพียบ
ใช้ไปเลยใช้ไปเลยไม่เป็นไร เอาเข้าอีกแล้วพี่โอเจอป๊อกว่ะ
ไม่ใช่ตอนนี้พี่ป๊อกก็ยังทำอะไรอยู่
ทำอยู่ในสมาคมแล้วก็
เดี๋ยว ก็พี่โอใช้เสียงนะ
ทำเรื่อง กัญชาเปิดร้านช็อปกัญชากำไรดี
อร่อย อันนี้อร่อยนะ กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วกินไอติมกะทิด้วยนะครับอร่อยมากเลย อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวไปต่อกาแฟกัน เราไปกินกาแฟกันต่อขึ้นไปชั้นสอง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 นี่อยู่ในร้านเลยนะ นี่ทางขึ้นไปชั้นสอง ขอบคุณครับ อ๋อ
หมูเต๊ะกับคุณแม่
นี่ จริงครับ อ๋อมีหมูสะเต๊ะด้วย นี่ร้านกาแฟอยู่ชั้น2เลยนะชิป นี่ซ้ายมือเป็นห้องแอร์สวยงาม โอ้ สวัสดีครับ นี่ร้านกาแฟอยู่ชั้น2เซเคิล เอาอเมริกาโน่เย็นแก้วหนึ่งครับ โอ้ยแต่เขามี blend ด้วยนะวันนี้ ผมเอาคั่วกลางนะครับ
พวก เป็นเอาเป็นพวก
มาสั่งเสร็จแล้วเดินดูรอบร้านดีกว่า ร้านสวยงามนะครับแอร์เย็น เดี๋ยวเราไปนั่งรอกาแฟดีกว่า
เปิดร้านตอน4 โมงได้ไหมพอดีผมจะมาหาพี่ชิดเนี่ยผมจะพารองผู้ว่าพาผู้ใหญ่ของซีมากินอะไรอย่างเงี้ย แกก็รู้จักคนใหญ่คนโตเยอะเหมือนกัน
ซื้อแบรนด์เลย
แต่ผมมันไม่รู้จักหรอกแกโทรมาเนี่ยสวัสดีครับผมชินเขตนะครับรองผู้ว่าผมว่า
อ่ะหลังจากเกี๊ยวหนองบัวมาแล้วนะครับกินข้าวไปแล้วเมื่อกี้กินหวานไปนิดนึงแต่ไม่จุใจมากินกันอีกร้านหนึ่งนี่ร้านชื่อลุงป้า บ้านล่างดูร้านสวยงามนี่
ให้ป้าหนอม
แวบนี่โหเป็นคาเฟ่มีต้นไม้สวยอยู่ข้างหน้าเลย ข้ามถนนก่อนรอแป๊บนึงเดี๋ยวรถชน โหจริงๆมีขนมไทยด้วยมี อาหารคาวด้วยนะนี่ ขนมไทยป้าหนอมนี่เดินตรงไป
จริง
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้มีครบเลยอ่ะ
เรานานๆหน่อย
มีอาหารคาวด้วยนะ
วันนี้มีเมนูพิเศษอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะสอบถามได้ค่ะพอดีเราจะมา
สวัสดีครับ มีร้านกาแฟอยู่ข้างในด้วย โอ้ ผมเรียกได้ว่าเข้ามาร้านเดียวมีทั้งข้าวหวานกาแฟครบเลยนะครับเพราะงั้นลองแวะมากินดูนะ
นี้ ไปเป็นจานกลางไหมคะแล้วมีข้าวเปล่าไปแชร์ดีไหมคะค่ะโอเคเดี๋ยวแม่จัดให้นะคะ
โอ้ ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นจานกลางใช่ไหมฮะ แล้วก็อันนี้เป็นจานกลางมันเป็นชุดนะคะ
อ๋อครับ
จะมีไข่ต้มแล้วก็มีแคบหมูด้วยค่ะผักสด
ได้ครับขอบคุณมากครับ นี่คนคอมเมนต์ชมเต็มเลย ร้านสวยงาม จริงๆเหมือนเข้ามาเป็นร้านข้าวแกงนะครับจริงๆมาร้านเดียวมีทั้งคาวทั้งหวานข้าวแกงนั่งสบายติดแอร์ specialty coffee มีครบนี่มีน้ำแดงน้ำเขียวให้ดื่มฟรีด้วยนะครับ คือมาที่เดียวได้ครบหมดเลยนะครับแล้วจริงๆร้านนี้เขามีประวัตินะจริงๆเจ้าของคือนันเน็กนั่นแหละแม่นันเน็กเขาก็ยังยืนขายอยู่ข้างหน้านะครับ
แม่นั่นเอง
จริงๆแล้วมีแบบเมื่อก่อนเนี่ยเขาขายนักเรียนก่อนเนาะนี่ใช่ขายเฉพาะนักเรียนก่อนเพราะงั้น
10 บาท
เมื่อก่อนขายมา10 บาทร้านตั้งอยู่ข้างหน้านะ
ข้างในนู้นเลยในหมู่บ้านบ้านล่าง
ใช่เพราะ ถ้านักเรียนยังกินไม่หมด
นักเรียนเข้ามาก่อนนักเรียนต้องได้กินก่อน คนนอกต้องรอ
อ๋อ
แล้วนักเรียนห้ามกินเหลือกินเหลือถือว่าแล้วก็น้ำฟรีไม่อั้นเท่าไรเอาได้ไม่อิ่มเพิ่มได้
เอออ่ะเริ่ม จริงๆน่ารักครับร้านเนี้ยจริงๆเมื่อก่อนแล้วเนี่ยเขาขายอยู่ข้างในที่อื่นนะไม่ให้ตรงนี้แล้วขายในตลาดขายเฉพาะนักเรียนก่อนเพราะคนอื่นมาต้องรอก่อนให้นักเรียนกินเสร็จก่อนนะครับแล้วนักเรียนก็ต้องห้ามกินเหลือโดยเมื่อก่อนเขาขายจานละ10 บาทนะ แล้วพอนักเรียนกินเสร็จแล้วเข้าโรงเรียนไปแล้วเนี่ยก็ค่อย คนอื่นก็ค่อยสั่งต่อกินต่อได้นะครับจริงๆแล้วน่ารักมากๆเลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราดูบริเวณบริการร้านเสร็จแล้วเดี๋ยวเรารออาหารมาดีกว่า นี่ มาละเป็นแบบนี้ เราสั่งมันเหมือนข้าวราดแกงนะแต่เราสั่งเป็นแบบจานมาแบ่งกัน หมูทอด ข้าว ข้าวหมูทอดนี่มัสมั่น ดู
กล้วยนะ
ลาบ คั่ว
มันดีตรงไม่
นี่ เทียบ ดูเม็ดกาแฟซะก่อน
กาแฟธรรมดา
ร้านสต็อกเม็ดกาแฟอย่างนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ แต่ละเม็ดนี่ limited edition ทั้งนั้นเลยนะ แล้วสต็อกเม็ดเยอะๆอย่างนี้นี่แบบคนที่นี่เขาก็กินกันใช่ไหม
เออกินกินครับแต่ว่าเวลาแบบเวลาสต็อกเวลาคนเขามาทานกันมันไม่ได้ออกแบบ
กินเนี่ย
วันหนึ่งห้าเสิร์ฟอะไรเงี้ยมันจะมาเป็นมาทีเดียว
สองสามอ๋อมาทีเดียวคือเหมือนกลุ่มนี้เขากินเขาจะกิน
กินเลย
ให้กินเลย
ใช่ครับ
จริงๆชอบ หลายอันเลยครับแต่ว่าพี่ชอบกินกาแฟสว่างสว่าง
อ๋อ
ใช่แล้ว ก็ชอบกินเหมือนว่าเขาเรียกว่าไงดีอะชอบกิน process ปกติอะ
มารอบเนี้ย มาเที่ยวเหมือนกันค่ะ
โอ้โห นี่ มาครบแล้ว เออ
ถ้าแม่จะพิถีพิถันเรื่องอาหาร
ดีอ่ะดิบดีด้วยสว่างมากเลย
ส่วนเขาอ่ะเขา
ไม่คิดว่าจะเจอร้านแบบนี้นะแต่ว่าชอบแบบ ambient ร้านนี้ตั้งแต่คุณแม่นะ คือผมว่ามันดู real อ่ะพี่มินมันเป็นเขาไม่ใช่แม่ค้า
เข้าใจ
เออเขามีความตั้งใจอื่นด้วยมันเลยแบบน่ารัก ร้านก็เรียบร้อยกาแฟก็ดีอาหารก็อร่อยแล้วแถมแม่เขาน่ารักอีกโอ้โห ครบ กินกาแฟเสร็จแล้วมาต่อขนมไทยป้าหนอม อยู่ที่เดียวกันนี่กาแฟยังเต็มมืออยู่เลย ดู โอ้ยนี่ขนม เดินเข้ามาอย่างนี้เลย ขนมไทยป้าหนอมโรงขนม อันนี้เราเดินเข้ามาในครัวเขานี่นา
original เลย
โอ้
มาดูของวิธีทำก่อนไปกินของจริง
โห
อันนี้พี่เพยอันนี้เจ้าของตัวจริง
โห ได้
ของ
สวัสดีค่ะ
อธิการบดีมหาลัยประนอม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มหาลัยมีคนเดียว
นี่
ยกเยอะ
original มากๆเห็นวิธีทำแล้วทึ่งไปเลย สุดยอดไปเลยอ่ะ
คือลูกของขนม
เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา
ขายขวด
ขึ้นไปดูข้างบนต่อดีกว่า
ก่อนควรจะ
ข้างล่างครับเป็นครัวนะแบบกวนยังแบบกวนแบบโบราณโบราณอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนที่เป็น ตัว ร้านขนมสวยงาม
สวัสดีครับรูปหล่อขออนุญาต
นี่ สวัสดีครับ บรรยากาศดูร่มรื่นมากๆครับ
พ่อใส่เกลือ
สวัสดีครับ
พี่ปูน
สวัสดีครับ ขอถ่ายไปด้วยแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะแต่ของยังขึ้นไม่ครบเท่าไหร่นะ
โอ้โหนี่แค่นี้ก็เยอะมากนะ
อันนี้จะเป็น
ถึงไหนถึงกันวะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้
นู่นนู่นคนนู้นคนซื้อ
อันนี้ลูกสาวผู้รับมรดกทั้งหมดจากแม่
สาธุน้องปั้นไม่ได้น้องปั้นไม่ได้
เฮ้ยแบ่งกัน
ท่านี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตามอีกท่า
อันนี้บันดุกนะครับขนมท้องถิ่นตราด
เจ้าของเขาบอกว่าขนมไม่อร่อยเจ้าของอร่อยกว่าเขาอย่างเงี้ย
ไม่น่าใช่
มันทำจากอะไรอะครับ
สี่
ข้าวค่ะเอาไปโม่แล้วก็มากวนค่ะ
อ๋อทำจากข้าว เอาไปโม่แล้วก็มากวนด้วย
ใช่ มันจะถ้าเป็นเวียดนามแท้ๆค่ะเขาจะใช้น้ำปูนใส
โอ้โห
กวนเหมือนเปียกปูนบ้านเราแต่ที่บ้านเราจะใช้น้ำด่างกล้วยค่ะ น้ำด่างกล้วย
น้ำด่างกล้วย
ใช่
กล้วยไปเผานะใช่ไหม เอามาเป็นนี่
ไม่คืออันนี้ผมไม่เคยเห็นเลยอะ
อันนี้คืออาหารพื้นถิ่น
ขนมอะขนมนะ
มีแค่ที่แต่
อ๋อ
เจ้านี้ดัง
มันต้องเชื่อราดน้ำเชื่อมกะทิแล้วก็ถั่วอีกหนึ่ง
ถั่ว
อ๋อราดน้ำเชื่อมมาทีถั่วอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวราดดู
แป้งมันจะไม่มีรสชาติอะไร
แต่ชิม
เฮ้ย
น่ากินเวอร์
ต่อไปก็จะเป็น กะทิ ได้เลย
น้องเขานี่เหมาะขายขนมมายิ้มตลอดเลย
เออนี่แหละ
คลิปนี้ล้านวิวแน่นอน
แล้วเว้ย
เออ
ไปคูณไว้
มาดูแม่ค้านะไม่มาดูขนม
ป้าห นูสติไม่ค่อยดี
รอบที่แล้วมาลุงแฟนยังไม่มีเลยอ่ะแล้วแต่น้องฟ้องอ่ะแฟนยังไม่มีเลยอ่ะ
อ่าค่ะโอ้ยมันเสียเวลามี
อ่า อันนี้ขนมพื้นถิ่นตราดนะเรียกว่าอะไรนะพี่
ขนมบันดุ
บันดุ
บันดุกบันดุ
อ๋อบันดุก็เวียดนามเวียดนามเวียดนามป่ะครับอืม
ใช่ใช่เวียดนาม
เชื่อถือไม่ได้ตรงนี้แหละ
น้อง
อืม
ตอนแรกพี่เขาอุตส่าห์เชื่อ
บอกว่าต้องคนก่อนค่ะ
หนูราดให้แบบ
อืมอร่อยแปลกดี
อืม
แปลกใช่
อืม
เฮ้ยแต่ผมว่ามัน
มันอยากไม่ค่อยถูก
ไม่ได้ความแปลกที่รับไม่ได้นะผมว่ามันความแปลกได้ดีได้ดีให้โอกินคนเดียวโอตายแล้วนะ
พี่โอขอชิมได้ไหมใช้ช้อนนี้ได้ไหม
มันดึงนะมันดึงดึงหนึบหนึบ
เนาะ
อ่า
ดึงดึงหนึบหนึบ
อืม
อ่ะเรากินบันดุกไปแล้วนะครับนี่ ต่อไปมันเชื่อม <coughs> เฮ้ยอันนี้อร่อยมากอะ
เนี่ยอันนี้อร่อยจริง
ใช่อร่อยมาก
มากๆเลยนะ
จริง หนูมีข้าวเหนียวมะม่วงอีกอันหนึ่ง
เฮ้ยอันนี้อร่อยคือเชื่อมไม่ถึงจุดที่มันแบบ
ๆอืม
เดะเลยอ่ะ
เชื่อมด้วยน้ำมะพร้าว
อันนี้ข้าวเหนียวกับกลอยข้าวต้มมันใส่กลอยใช่ไหมพี่
แต่คือแค่เชื่อม ใช่พี่
รู้ไหล
เนี่ยกอย
อืม
นี่ก็อยู่นี่
ก็สรุปให้มาที่นี่นะข้าวหวานกาแฟครบ แล้วไม่ได้ครบธรรมดาอร่อยอร่อยมากด้วยนะตั้งแต่กับข้าวของแม่เขาละกาแฟของน้องเขาแล้วมาถึงขนมไทยบนนี้นะครับ
มีผัดไทยด้วยพี่
บรรยากาศนี้ต้องถ่ายรูปได้ทุกมุมเหมือนกันนะผมว่านะ
มา present ผัดไทยให้หน่อย
ร้าน
พูดถึงผัดไทย
ข้างๆมีผัด
ผมเหมือนมาอุดหนุนแบบ
เหมือนเป็น hub community
เป็น hub ของ community คนในพื้นที่อะไรเงี้ยครับเพราะงั้นเนี่ย มาอุดหนุนเถอะ มีแต่คนน่ารักนะแม่เขาก็น่ารักน้องบาริสต้าก็น่ารักมากคนขายขนมก็ น่ารักอีก ที่สำคัญกว่าความอร่อยผมว่ามันคือคนนะจริงๆพอคนมันน่ารักทุกอย่างมันโอเคหมดใครชอบถ่ายรูปนี่ก็ถ่ายได้ทุกมุมเหมือนกันนะ เพราะงั้นลองแวะมากันดูนะครับตอนนี้ไปกินต่อแล้ว ก๋วยเตี๋ยวคุณหนิง
นั่นแหละตัวเรา
อืมดูถั่วงอกนี่
เออ เฮ้ยโห นี่หมูบาช่องอย่างนี้ด้วยอ่ะ
น่ากิน นี่ต้องกินกับข้าวเหนียวนะแบบ
อืม
เฮ้ยอันนี้ผักกินได้พี่โอ
โอ้ทำใจนะพี่แต่เย็นนี้กินแต่โปรตีนละ เฮ้อ
วันนี้กิน
มีเกี๊ยวด้วย เฮ้ยถั่วงอกเขาอ่อนมากเลยนะปกติผมไม่ชอบกินถั่วงอกเลยแต่อันนี้กินได้ว่ะ
อร่อยอร่อยถั่วงอกเนี่ยถั่วงอกนี้ต้องพิเศษอะไรแน่เลย
ซื้อกลับบ้าน ไม่ซื้อ
อันนี้ก็คืออาหาร
อร่อยมาก
ที่ตัวเอง
คือถ้ามากินขนมก็แวะมากินก๋วยเตี๋ยวพี่เขาด้วยนะ
อยู่ข้างๆกัน
คือสะอาดสะอ้านอ่ะ
คือมันมีหลาย
รสชาติดี เครื่องเติมถั่วงอกอ่อนมากปกติโอเป็นคนไม่กินถั่วงอกเลยพี่แต่อันนี้เอากินได้
ถั่วงอกอันนี้อร่อยเพราะว่ามันปลอดสารค่ะ
อ๋อ
เขาเพาะแบบปลอดสาร
มันไม่เหม็นเหม็นเขียวๆที่แบบผมไม่ชอบเลย
ถั่วงอกที่เนี่ย
เออใช่ปกติไม่กินถั่วงอกด้วย
อืม
ปลาตีตัวใหญ่มากอะ
อ่ะครับ ก่อนขึ้นเรือไปเกาะช้างนะ เราแวะมากินกาแฟ ก่อนรอไปขึ้นเรือหน่อยนี่ Vongole Beach Cafe แวบ ปะ ร้านสวยงาม ตามท้องเรื่อง เข้าไปจะมีคนขายไหม Vongole แปลว่าหอยลาย ผิดประตูเล่นมุกปะเนี่ย Vongole Beach Cafe ขนมเพียบ ขนมเพียบเลย ขนมเพียบเลย นี่ ครับ ข้างนอกเป็นไง นี่ไม่ใช่โรงแรมนะ นี่เป็นคาเฟ่อย่างเดียวนะ ดูบรรยากาศซะก่อน นี่ แล้วบรรยากาศนะครับ บรรยากาศนะครับ อยู่ริมทะเลนะครับ นี่ โอ้โห เดี๋ยวแพนให้ดูเดี๋ยวแพนให้ดูเดี๋ยวแพนให้ดู พับ มีชิงช้าอยู่3ตัว นี่ข้างหน้านี่ ทะเลเลย แล้วในนี้เขามีหลายโซนนะ มีโซนติดริมทะเล เพราะงั้นเนี่ยใครชอบถ่ายรูปเนี่ยรับรอง สวยงาม อ่ะเดี๋ยวเอาบรรยากาศแบบมองเข้าไปที่คาเฟ่ให้ดูว่าเป็นไง แล้วโต๊ะตรงกลางนี่สวยมาก นี่ พิมพ์โห ดูโต๊ะตรงกลางซะก่อน อ่ะโอเค เดี๋ยวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเครื่องดื่มเขาเป็นยังไงกันบ้างดีกว่า ไม่ชินเลย เป็นหนุ่ม cafe hopping ไม่ชิน สั่งมาเป็นอเมริกาโน่นะ เขาทำมาแบบ shake cortado ใช่ไหมไม่เรียก shake cortado เขย่าเขย่ามา เข้มข้นดีนะครับ เพราะงั้นก็แวะมากันได้นะนี่ ริมทะเลสวยงาม เดี๋ยวไปต่อ